ชมพู่อารยาให้รางวัลกับน้องเกล คุ้มค่ากับการเป็นนางแบบดีเด่น สายเลือดแม่มาเต็มๆจริงๆค่ะสำหรับน้องเกล ลูกสาวแม่ชม เจ้าของเอว 23 ที่เป็นสายแฟชั่นแบบแม่เป๊ะๆ เรียกว่าใส่ชุดไหนก็สวยน่ารักไปหมด จนล่าสุดมีงานเข้าน้องเกลอีกแล้ว โดยแม่ชมได้โพสต์ภาพน้องเกลและแคปชั่นว่ารับบทนางแบบค่ะ หนูน้อยวัย2 ขวบกว่าเป็นนางแบบหาเงินได้แล้ว และความมืออาชีพของน้องเกลที่ถ่ายรูปด้วย inner นางแบบสู้กล้องมาก กับเสื้อผ้าที่เป็นคอลเลกชันต้อนรับคริสต์มาสที่น้องเกล present ออกมาได้น่ารักเกิน และหลังจากที่น้องเกลทำงานถ่ายแบบเสร็จแม่ชมก็ได้เผยรางวัลของนางแบบก็คือพิซซ่า ซึ่งน้องเกลก็ทานได้อย่างอร่อยเลย
ใส่ได้สั่งพิซซ่าอีกค่ะ เอาหน้าชีส มาการิต้าไหมมาการิต้าธรรมดา แล้วก็แบบว่า excuse me.
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ